ลูกเห็นลูกสภาพภาพเป็นยังไง
ผ่าตัดสมองแล้วพี่แล้วก็ เห็นพยาบาลบอกว่าไหปลาร้าหักซี่โครงหัก แล้วบาดแผลที่ตัวยี่สิบกว่าแผลเหมือนรอยตีเลย
อ่า
นะครับตามในภาพเลย
สุวรรณ อย่างนี้นะ อายุเท่าไหร่ยี่สิบสาม โอเค เล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องของน้องอ่ะ
ก็คือเริ่มแรกคือทางแม่ของน้องของลูกผมเขาโทรมาเมื่อวันก่อนเอ้ยเขาทัก แชทมาบอกว่าลูกเข้าโรงพยาบาล เป็นลมหัวฟาดพื้น
แล้ว
แล้วเข้าเข้าโรงพยาบาลเลือดข้างในสมอง
อืม
แล้วเข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล
อืม
แต่เขาไม่ยอมให้ผมอะเจอลูกผม
อืม
เพราะว่า เขาไม่อยากให้ผมอะเห็นสภาพร่างกายลูกผม
อืม
ในความคิดของผมนะ
แล้วแล้วเราคิดเห็นยังไงที่เอาลูกไปไว้กับเขาอ่ะ
ก็คือ เขาจะเลี้ยงดู
เขาจะเลี้ยงดู
ใช่ครับเพราะเขาเลี้ยงดูอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ก่อน อ่า ก่อนหน้านี้ที่แม่ให้กับปากปากคำเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเราเราไม่ส่งเสียเขาจริง
ใช่ใช่อันเนี้ยจริง
อ่าเป็นเพราะอะไรที่เราไม่ส่งเสียเขา
ใช่
อ่าเพราะเพราะอะไรเพราะอะไรที่เราไม่ส่งเสียเขา
อันนี้ก็เรื่องจริง ผมก็เกิดอุบัติเหตุมา
อืม ก่อนหน้านั้นเราส่งเสียเขาป่ะ
ก็ส่งนะ
ส่ง อืมแล้วเราเรามารู้เรื่องเรื่องนี้ตอนไหน
ก็เขาเป็นคนทักมาเมื่อวันที่สิบหก
วันที่สิบหก
ใช่บอกลูกเข้าโรงพยาบาล
เขาโทรมาบอกเรา
ใช่
แล้วเราก็ไปดูลูก
ครับ
ไปดูลูกเห็นลูกสภาพภาพเป็นยังไง
ผ่าตัดสมองแล้วพี่แล้วก็ เห็นพยาบาลบอกว่าไหปลาร้าหักซี่โครงหัก แล้วบาดแผลที่ตัวยี่สิบกว่าแผลเหมือนรอยตีเลย
อ่าแล้ว
นะครับตามในภาพเลย
ตอนตอนที่เราไปดูลูกอะสภาพเหมือนในในรูปที่ที่มีข่าวแชร์กันเลยป่ะ
ใช่พี่เหมือนแบบนั้นเลย
อืม แล้วแล้วถ้าสมมติน้องน้องหายเนี่ยเราจะเอาน้องกลับไปดูแลไหม
ใช่ครับ
อืม
น้องหาย ครอบครัวผมจะเอากลับน้องเอาน้องไปดูไปดูแล
แล้ว <clears throat> หลังจากเนี้ยเราจะดำเนินการกับเขาเป็นไง กับพ่อแม่เขาเนี่ย
เอาให้ถึงที่สุดเลยพี่
อืมเรารู้รู้ยังว่าเขาออกมายอมรับแล้วว่าเขาเขาเป็นคนทำ
ก็พอได้รู้แล้วมั้ง
อืม โอเค
ครับ
<laughs>
แม่ไหวไหมเอายาดมไหม
เดินไปตลาด เดี๋ยวผม
จะดู อันนี้คือรู้จักกับ ครอบครัวเขาหมดเลยเหรอ
พ่อเด็ก อยู่แถวบ้าน
อยู่แถวไหนอะพ่อเด็ก
ยังไม่เห็นรถเลย ไม่รู้รถแนวรถ
สี่ขวบ เดินตัวมีแต่แผลเวอะว่ะ ต่อสายก็ตาย
ทวดเป็นคนเลี้ยง
ขึ้นเลยพี่
พี่เขาเลย
เตรียมไว้ด้วยนะสองคน
รีบรีบขึ้นเลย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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายเลย